Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักอีกรอบนะคะ กับตัวนี้เลย Pink Spot นะคะ Syngonium Pink Spot นะคะ หรือออมชมพูด่างนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะได้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหลังจากที่เจ้าตัวออมชมพูด่างกลายเป็นกระแสเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ด่างกลายเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราพาดูก่อน นี่ด่างกลายนะคะ เจ้าตัวด่างกลายคือจะมีสีเขียวติด นี่คือ Pink Spot Marble นะคะ นี่นี่คือ Pink Spot Marble เมื่อวีคที่แล้วตัวนี้ราคาดีมาก แล้วสองวันที่ผ่านมานะคะกลับกลายเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Pink Spot นะคะ ก็คือเจ้าตัวออมชมพูด่างธรรมดาก็ราคาดีเช่นกันนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ แล้วเจ้าตัว Pink Spot นะคะ ก็ไม่สามารถกลายไปเป็น Milk Confetti ได้นะคะ เป็นคนละตัวกันนะคะ Milk Confetti นะคะ สีพื้นใบนะคะ จะเป็นสีขาวๆครีมๆนะคะ แล้วมีจุดสีชมพู ส่วน Pink Spot นะคะ เป็นพื้นชมพูแล้วก็มีจุดชมพูค่ะ ต่างกันนะคะเพื่อนๆ
โอเค ทีนี้มาพูดถึงการดูแลกันนะคะ การดูแลของ syngonium เนี่ยก็ทั่วไปเลย สำหรับเรานะคะ เจ้าตัวเนี้ย ยกตัวอย่างก่อน ออมชมพูของเรา แล้วก็ออมชมพูด่างของเราเนี่ย เราเอามาเข้าในเหมือนโดนแสงประมาณสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ประมาณนั้นทั้งวันนะคะ คิดว่าโดยส่วนตัวนะคะ จากประสบการณ์เนี่ยที่เลี้ยงๆมาสีเขาเฟดน้อยลงนะคะเพื่อนๆ สีของชมพูเขาเฟดน้อยลงแทบจะยังไม่เฟดเลยนะคะ ใบแก่ก็ยังไม่เฟด เราเลยถือว่าการเลี้ยงเขาในแสงสักประมาณ ห้าสิบ อาจจะต่ำกว่านี้หน่อยก็ได้อะสีชมพูเขาจะติดนานนะคะ ออมแบบ ออมชมพูก็ ก็จะแบบอยู่นานนะคะ นี่ อย่างเจ้าตัวเนี้ยก็อยู่นานขึ้นนะคะ แต่ที่เห็นแบบใบอันนี้พวกพวกนี้คือใบแก่แล้วนะคะ สีเขียวเขียว สีเขียวพวกนี้คือใบมันแก่ไปแล้วนะคะ อ่ะ มาพูดถึงการขยายพันธุ์ วันนี้เราจะมาทำการตัดขยายพันธุ์ให้ดูนะคะ เริ่มที่ อ่ะ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือไหลเห็นใช่ไหมคะ นี่ เพื่อนๆสามารถตัดแค่ข้อละ หนึ่งต้นแบบนี้ก็ได้ อย่างที่อย่างที่เคยบอกค่ะ เหมือนพวกพลูด่างแหละ ชอบใบไหน ชอบเส้นไหนใบไหนก็เอาตัวนั้นเป็นต้นตั้งแม่นะคะ เป็นต้นแม่ที่เราจะขยายพันธุ์ เราชอบใบนี้อย่างเงี้ย เราก็ตัดตรงข้อ เอาซูมไปให้นิดนึง เราชอบใบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตัดตรงข้อ ด้านนี้ นะคะ ตัดไป แล้วเขาก็จะเกิดด้านตามตามกาบใบของเจ้าตัวนี้ แล้วก็มาลุ้นกันว่าสีเขาเนี่ยจะได้เป็นสี Pink Spot Marble ไหมนะคะ เราจะตัดเลย เพราะว่าไหลพวกนี้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะ ออกไหลพวกนี้เพื่อจะวิ่งไปตามหาหลัก นี่เห็นไหมทางโน้นนะเห็นปะคะ พวกนี้ก็ไหลนะ เนี่ยคือไหลหมดเลยนะคะ เขากำลังจะวิ่งไปตามหาหลักนะ เพื่อเอาเพื่อไปเกาะ เกาะต้นไม้ เดี๋ยวเกาะต้นไม้แล้วมันก็จะใหญ่ขึ้นนะ โอเค เราได้ต้นนี้มาแล้ว ข้อนี้มาแล้ว ไหลนี้มาแล้ว เราก็จะตัดไหลนี้นะคะ วางชำข้อ นะคะ เพราะว่าชอบใบนี้ ก็ตัดใบนี้วางชำเลย วัสดุปลูกก็ทั่วไปเลย มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว เพอร์ไลท์นะคะ อยากให้รากเดินไวก็เอาไปอบนะคะ เพื่อนๆ อยากให้รากตัวนี้เดินไวก็เอาไปอบ ควบแน่น จบเลยอ่ะอย่างที่บอก เห็นก้านแบบนี้บางครั้งว่าโอ๊ยไม่เห็นใบเลย เอาทิ้งดีกว่า ขึ้นนะคะ มีอยู่ตรงนี้นะ อย่าทิ้งนะคะ ทุกข้ออะจิ้มได้หมดเลยนะ คือใครซื้อต้นไม้เราอ่ะบางครั้งเราจิ้มข้อพวกนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบได้ต้นไม้โดยไม่รู้ตัว เพราะว่าเราอ่ะยังไม่รู้เลยว่าเราอ่ะชำอะไรตรงไหนไว้บ้าง คนแบบเลี้ยงต้นไม้บางทีอ่ะเขาก็มีอย่างเงี้ยเขาก็จิ้มไปตามกระถางเลยนะคะ เขาไม่ได้ดูหรอก <laughs> เราเนี่ยเป็นคนหนึ่ง อ่า ต่อนะคะ อ่า เราจะเริ่มมาตัด วันนี้เห็นไหมคะอย่ามันค่อนข้างที่จะเลอะเทอะไปละ เยอะเกินไปละ เราวันนี้จะมา ทำตัดเลยละกัน อ่า ไหลตรงนี้ เห็นไหม เขาจะเป็นไหลที่ค่อนข้างจะยาวออกมาใช่ไหมคะ ก็ตัดเลย ยาวออกมาเราไม่สวยแล้วตัดเลย นี่แบบนี้ก็เอาไปวาง เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรากก็จะออกมาจากตรงนี้นะ เนี่ย รากก็จะออกมาจากบริเวณแถวนี้ ก็จิ้มอย่างเงี้ยลง ก็ได้แล้วหนึ่งกระถาง นะคะ ต่อทำต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็ขึ้นนะ เนี่ยแค่นี้เองไม่มีรากไม่มีอะไรแต่ขอแค่มีท่อนอย่างเงี้ยจิ้มลงไปเดี๋ยวก็ขึ้นไปแก่ เขียวๆนี้ก็แก่เดี๋ยวออกมาจากตรงนี้จะเป็นสีชมพู อันนี้ว่างทำไปเรื่อยๆนะคะตอนเช้าอากาศดี บางอัน ก็จะได้ที่มัน อืม บางอันก็พร้อมมีรากเรียบร้อย รากเรียบร้อยนะคะ ก็เอาไปจิ้มเลย ตัวนี้ก็ได้แล้วลงกระถางไม่ต้องชำแล้ว ก็ได้หนึ่งอันละ ก็มี สีออกมาใหม่ ได้แล้วหนึ่งกระถาง อืม ไหลแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ขอแค่มีเนี่ยข้อเดี๋ยวเขาก็จะมี รากออกมาเองนะคะ อย่าทิ้งนะพวกไหลพวกนี้ สังเกตข้อนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีรากออกมา เห็นไหม ก็วางได้จิ้มได้ก็ได้อีกหนึ่งต้น อ่า มาดูเวลามันมีรากอากาศแล้ว นี่ เห็นปะคะ จากตรงนี้ก็จะมีราก เพื่อนๆก็ได้แล้วอีกหนึ่งต้น คือถ้าเขาโตอะค่ะ หมายถึงว่าเป็นต้นที่มันสมบูรณ์แล้วอะ เขาก็จะเริ่มมีไหลยาวขึ้น แล้วก็มีรากอากาศแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่พี่เพื่อนๆจะสามารถเก็บผักขายได้แล้ว ที่เขาบอกว่า เอ้ย วันนี้ไปเก็บผักขายกันหรือเปล่า ดีไหมอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ คือการเก็บผักขาย อันนี้เราก็ใช้ปูนแดงนะคะ จิ้ม เอ่อ เอ่อ เราก็ใช้ปูนแดงนะคะ ทาก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวรอยางแห้งก่อนนะ แล้วก็เอาปูนแดงทา นี่เดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันนี้เราจะเก็บผักได้เยอะแค่ไหน ใช่ไหมคะ วันนี้เรามาตัด เอ่อ ต้นขายไปนะคะ แต่เราก็ยังเหลือต้นแม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อใหม่อีก นะคะ ราคาตอนนี้ราคาสูงมาก ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ ไม่รีบนะคะ ก็รอตอนราคาน้องลงนะคะ ก่อนแล้วค่อยซื้อนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆรีบก็ลองค่อยๆหาไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนซื้อเนาะ ราคาเขาขึ้นมาเยอะมากจริงๆอ่ะ อ่า อย่างตรงนี้ นะคะ อ่ะ ดู อย่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีต้นน้อยๆแทงเข้ามาตรงนี้อีก เนี่ย เห็นไหม ข้อนี้จะได้ขึ้นมาอีกสองต้น อันนี้คือต้นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นต้นใหม่ที่เขาจะสามารถเติบโตออกมาได้ เขาจะขึ้นตามข้ออย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมานับกันนะเพื่อนๆว่าได้เท่าไหร่ อ่า นี่ก็ได้อีกหนึ่งต้น ซึ่งในต้นนี้มันก็จะมีข้อตรงนี้นะ เห็นไหม นี่ ตรงนี้ก็จะเกิดเป็นตัวต้นใหม่ได้ นี่ ทุกๆข้อค่ะ เขาจะเกิดเป็นต้นใหม่ได้นะคะ นี่ไงเห็นไหม เขาเริ่มเนี่ย เขามีไหลแล้ว นี่ไหลละยาวไปเรื่อยๆ วันนี้จะตัดไหลเลย ฉุบทิ้ง นี่ตัดไหล ตัดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวดูไหลยาวขนาดไหนนะ นู่น เดี๋ยวตามไล่เก็บก่อน อืม นี่ ได้ไหลเยอะมาก โอ้ยสีดีมากด้วย นี่ตัว marble หมดเลยนะเนี่ยเส้นเนี้ย ดูสิคะ สีดีมากไหม โหสุด นี่ถ้าเราวางไว้กับพื้นนะคะ เนี่ยเขาไหลเขาก็จะ ไหลเข้าไปเรื่อยๆ ตามหาหลักอะค่ะเพื่อนๆโหยาวมากอะดูนะ จากต้นแม่นะ ถ้าเขาเริ่มเติบโตสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วอะเขาก็จะมีไหลยาวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ดูสิ ได้เยอะมากเลย นี่ยังไม่หมดนะ คิดดูเราได้กี่ต้นน่ะ ถ้าเราวางข้อละต้นนะคะ เราได้เยอะมากเลยนะ อ่ะ มาทำกันต่อ นี่เพื่อนๆจะสามารถจะตัดเป็นข้อละหนึ่งต้นก็ได้หรือสองก็ได้ นะคะ ถ้ามันยาวหน่อยก็เป็นข้อละต้น ถ้าเวลาไหลมันแบบยาวแล้วอะ จะม้วนอย่างนี้ก็ได้ แต่เราจะตัด สักสองใบแล้วกันตรงนี้ นะ อันนี้ก็หนึ่งกระถาง มียาว มันยาวเนาะ ก็ตัดแค่อย่างละหนึ่ง รากก็อยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจะวางอย่างนี้ หรือจิ้มอย่างนี้ลงก็ได้ หรือจะวางแค่อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวรากเขาก็ไปหาวัสดุปลูกเอง คราวนี้จะเอ่อควบแน่นนะคะ วันนี้จะควบแน่น ช่วงนี้จะควบแน่น นี่รากอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นไหลนะคะ อย่าลืม แล้วเดี๋ยวรากเขาจะออก ต้นใหม่จะออกตรงข้างๆ ข้างในกาบใบ ทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เอ่อ บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้อง วิ่งตามต้นไม้นะคะ เราก็ทำที่เรามีว่างๆแล้วก็มาขยายพันธุ์ ถ้าเลี้ยงต้นไม้แบบมีความสุขแล้วมันก็ ก็จะมีความสุขก่อนที่จะคิดถึงเรื่องอื่นๆเนาะ ค่อยๆทำจำนวนไปนะคะ เอาทำไม้หลักหลักหลักสิบหลักร้อยนี่แหละ ง่ายๆ แล้วก็ไม่เครียดด้วยเผื่อแบบเลี้ยงแล้วแบบ เออ น้องแบบสู่สวรรค์ขึ้นมากับดาวต้นไม้อย่างเงี้ยจะได้ไม่ไม่เครียดมาก แต่ syngonium บอกเลยมือใหม่นะคะ ควรที่จะเอ่อเลือกต้นไม้พวกนี้เป็นต้นแรกๆนะคะ เพราะเขาตายยาก คุณคุณจุ่มดินก็ได้ เอ้ย จุ่มน้ำก็ได้นะคะ เลี้ยงกับดินก็ได้ เลี้ยงกับพวกมะพร้าวสับขุยมะพร้าวก็ได้ แล้วทุกๆข้อนะคะ เวลาเขาเกิดไหลออกมา คุณสามารถตัดแบ่งเป็นหนึ่งข้อหนึ่งต้นก็ได้ ขยายพันธุ์ก็ง่าย แล้วก็ได้เร็วด้วยนะคะ อ่ะ นี่ให้ดูเลย ตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นชัด เห็นไหมคะ เขาออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่ อันนี้คือใบใหม่นะ เพราะฉะนั้นใบตัวนี้มันจะไม่สวยก็ไม่เป็นไร เพราะเขาก็จะแทงใบใหม่ออกมา เหมือนกันเวลาเพื่อนๆชอบต้นไม้ ถ้าเห็นใครเขาขายต้นไม้ที่ใบไม่ค่อยสวยอะค่ะ ถ้าเป็น syngonium อะ ให้เพื่อนๆคิดเอาไว้เลยว่า เออ เดี๋ยวใบใหม่เขาก็จะต้องออกมา ต้นไม้มันมีทิ้งใบผลัดใบตลอดอะค่ะ เพื่อนๆเอาที่เพื่อนๆชอบก็พอเนาะ อันนี้ก็จะเห็นชัดอีกระดับหนึ่ง ทุกข้อนะคะ เขาก็จะเกิดต้นใหม่มา เห็นไหม ตรงนี้ก็มีละ ข้อนี้ก็มีต้นใหม่มา อันนี้ก็เป็นต้นใหม่ ต้นนี้ ไหลตรงนี้จะได้ตั้งอีกสองต้น ขึ้นมา อันนี้ก็ work นี่มีสามใบ เพราะเนี่ยอันนี้กำลังจะคลี่ แล้วก็ตัด สามใบเลย จิ้มดินปลูก อุ้ยวันนี้ได้เยอะมาก เก็บผักขายได้เยอะมาก รากยาวก็ตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวให้เขาเกิดใหม่ อย่างข้อตรงนี้ ไอ้ยาวๆแบบนี้มันไม่มีข้อเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพื่อนๆ สังเกตดูเอานะ ตัดทิ้งไป อืม มันจะเกิดขึ้นด้านข้างขอบใบ นะคะ น่ะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู เห็นปะ นี่ มันจะเกิดขึ้นข้อตรงตรงกาบใบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราได้กี่ต้น สิบแปด โห วันนี้ได้สิบแปดต้นนะคะ แต่มันจะมีต้นที่มันเป็นต้นละหนึ่งข้ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่นับเพราะว่าถือว่าเวลาเราขายเราไม่ได้เอาหนึ่งต้นหนึ่งใบเนาะ เวลาขาย เวลาขายเราก็จะขายแบบสามใบสี่ใบอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าถ้าจะขายสามารถขายได้จริงๆ ก็น่าจะขายได้ประมาณสองต้น สองถึงสามต้นนะคะ เพราะว่าเป็นพุ่มแล้วแล้วก็มีรากเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราก็ยังเหลือเนี่ยนะคะ ยังเหลือต้นแม่อยู่นะคะ ก็ มาบำรุงต้นแม่ต่อไป เขาก็จะได้เติบโตแล้วก็มีไหลออกมาแล้วก็ตัดชำอีก เห็นไหมคะ วันนี้ได้หนึ่งถังเลยดูสิ วันนี้ตัดผักได้หนึ่งถังเหมือนกัน ถังน้อยๆนะคะ โอเค หวังว่า คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะ ที่เอ่อเริ่มสนใจต้นไม้อีกรอบนึงนะคะ ว่าไม้แบบไหนที่เอ่อเพื่อนๆชอบหรือน่าสนใจหรือขยายพันธุ์ง่าย ถ้าให้แนะนำนะคะ แนะนำพวกตระกูล syngonium นะคะ เงินไหลก็ เอ่อดูแลง่าย แล้วก็ทนนะคะ หรือเป็นพวก อี พี Primum Aureum นี่ก็ทนนะคะ พวกพลูด่างต่างๆ ก็จะมี สอง สองอันที่ให้เลือกนะคะ พวก syngonium แล้วก็พวกพลูด่างนะคะ พวกออเรียมอะค่ะ ก็จะเหมาะกับมือใหม่มากๆ เลี้ยงแบบไหนก็ได้ ตายยากนะคะ แถมสวยอีกต่างหาก แต่ถ้าจะได้เอ่อราคาหน่อยก็น่าจะเป็นกลุ่มพวกนี้ที่แบบเป็นสีสีนะคะ สีชมพู ก็จะมีเงินไหลมาด่างชมพูอีกตัวเนาะ แล้วก็เงินไหลมาชมพูอีก ออมญี่ปุ่น ออมแดงอย่างนี้อีกนะคะ ก็เล่นเป็นสีประมาณนี้ละกัน เพราะว่าวาเลนไทน์เพื่อนๆก็ขายได้ วาเลนไทน์วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยขายได้หมดเลยนะ เพราะไม้มันสีน่ารักเนาะ สีชมพูน่าจะเป็นเอ่ออะไรที่ขายออกง่ายแล้วก็ไวนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ จะเอ่อ เข้าใจอะไรมากๆขึ้นเนาะในการทั้งขยายพันธุ์ การเลือกต้นไม้ มันจะเลือกต้นไม้ที่เพื่อนๆชอบก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ส่วนการที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ทำจำนวนหรือขายนั้น ควรจะคิดเอ่อควรจะคิดเป็นอันดับหลังหน่อย เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงด้วยความสุขอะ บางครั้งขายไม่ออกเราก็จะไม่เครียดไงคะ หรือว่าขายแล้วไม่ได้ราคาก็จะไม่ค่อยเครียด ก็เลี้ยงเลี้ยงไปนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ